ทิฏฐธัมมิกัตถประโยชน์ 4 คือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้สำหรับผู้ครองเรือน หรือผู้ที่ยังต้องข้องเกี่ยวกับทางโลก เพื่อให้สามารถสร้างฐานะและดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ความเจริญในปัจจุบันชาตินี้ เป็นธรรมะที่จับต้องได้และเห็นผลลัพธ์ได้จริง จึงถูกเรียกว่า ประโยชน์ที่เห็นได้ในชาตินี้ และมักถูกยกย่องให้เป็น หัวใจเศรษฐี เพราะหากใครยึดถือและปฏิบัติตาม ย่อมนำมาซึ่งความมั่งคั่งและความมั่นคงในชีวิต หลักธรรมทั้ง 4 ประการนี้ไม่ได้แยกกันอยู่ แต่ล้วนส่งเสริมซึ่งกันและกัน ก่อให้เกิดวัฏจักรแห่งความเจริญรุ่งเรืองที่ยั่งยืน มาลงลึกในแต่ละข้อกันครับ 1. อุฏฐานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความหมั่น นี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างฐานะ เป็นรากฐานสำคัญที่ขาดไม่ได้ แก่นแท้คือ ความขยันหมั่นเพียรในการประกอบอาชีพการงานทุกประเภท ไม่ว่าจะทำงานประจำ ค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัว ต้องมีความตื่นตัว กระตือรือร้น ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ไม่เกียจคร้าน ไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง การปฏิบัติ ทำงานอย่างเต็มที่ เมื่อได้รับมอบหมายงานใด ให้ทำอย่างสุดความสามารถ ใส่ใจในรายละเอียด ไม่ทำงานแบบขอไปที เรียนรู้และพัฒนาตนเอง โลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การหยุดนิ่งคือการถอยหลัง หมั่นศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ ฝึกฝนทักษะที่จำเป็นต่ออาชีพ หรือทักษะที่สามารถนำไปสร้างรายได้เสริมได้ เพื่อเพิ่มคุณค่า และความสามารถในการสร้างรายได้ของตนเอง มองหาโอกาส ไม่จำกัดตนเองอยู่ในกรอบเดิมๆ กล้าที่จะริเริ่มสิ่งใหม่ๆ หากมีโอกาสที่สุจริตและเป็นไปได้ เช่น การสร้างรายได้เสริมจากงานอดิเรก หรือการลงทุนในธุรกิจเล็กๆ ที่ตนเองสนใจและมีความรู้ ความสำคัญ หากปราศจากความขยันหมั่นเพียร ก็จะไม่มีแหล่งรายได้ที่มั่นคง ไม่มีทรัพย์สินให้เก็บรักษา และจะไม่มีอะไรให้บริหารจัดการ ดังนั้น อุฏฐานสัมปทาจึงเป็นจุดสตาร์ทที่จำเป็นที่สุด 2. อารักขสัมปทาถึงพร้อมด้วยการรักษา เมื่อหามาได้แล้วก็ต้องรู้จักเก็บรักษาให้คงอยู่และงอกเงย แก่นแท้คือ การรู้จักเก็บรักษาทรัพย์สินที่หามาได้ด้วยความยากลำบาก ไม่ให้สูญหายไปโดยไม่จำเป็น หรือถูกใช้จ่ายไปอย่างสิ้นเปลือง ต้องมีความรอบคอบและมีวินัยในการจัดการเงิน การปฏิบัติ รู้จักออม แบ่งส่วนหนึ่งของรายได้เพื่อการออมอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่ามากน้อยแค่ไหน ก็ให้เริ่มออม และมีวินัยในการออม วางแผนการเงิน ทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียด เพื่อให้เห็นภาพรวมของกระแสเงินสด จัดทำงบประมาณการใช้จ่าย เพื่อควบคุมไม่ให้เกินตัว ป้องกันความเสี่ยง เก็บรักษาทรัพย์สินมีค่าในที่ปลอดภัย ไม่ปล่อยให้ถูกโจรกรรม ระมัดระวังการถูกหลอกลวง หรือการลงทุนที่ไม่มีความรู้และความเข้าใจ หลีกเลี่ยงอบายมุข การพนัน สุรา ยาเสพติด หรือการเที่ยวเตร่ที่สิ้นเปลือง ล้วนเป็นช่องทางที่ทำให้ทรัพย์สินร่อยหรออย่างรวดเร็ว ต้องหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้อย่างเด็ดขาด ความสำคัญ การมีรายได้มากเท่าไหร่ หากไม่รู้จักเก็บรักษา ทรัพย์สินก็จะหมดไปอย่างรวดเร็ว การอารักขสัมปทา คือการสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ทำให้มีเงินใช้ในยามจำเป็น หรือยามฉุกเฉิน 3. กัลยาณมิตรตา การมีเพื่อนดี มิตรภาพมีอิทธิพลต่อชีวิตและการเงินของเราอย่างมาก แก่นแท้คือ การคบหาสมาคมกับคนดี ผู้มีคุณธรรม มีความรู้ มีสติปัญญา เป็นผู้ที่สามารถให้คำแนะนำที่ดี ให้กำลังใจ และชี้ทางที่ถูกที่ควร ไม่ชักนำไปในทางเสื่อมเสีย การปฏิบัติ เลือกคบคน พิจารณาเลือกคบเพื่อนที่ส่งเสริมให้เราทำดี ทำมาหากินสุจริต ไม่ใช่เพื่อนที่ชวนไปอบายมุข หรือชวนให้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ปรึกษาหารือ หากมีปัญหาทางการเงิน หรือต้องการคำแนะนำในการประกอบอาชีพ ควรปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์ มีความรู้ และเป็นที่น่าเชื่อถือ เรียนรู้จากผู้อื่น สังเกตและเรียนรู้จากเพื่อนที่ดี หรือผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ว่าพวกเขามีแนวคิดและวิธีการจัดการชีวิตอย่างไร เป็นมิตรที่ดีตอบด้วย ตัวเราเองก็ควรเป็นกัลยาณมิตรให้ผู้อื่นด้วย เพื่อสร้างวงสังคมที่ดีและเกื้อกูลกัน ความสำคัญ การมีกัลยาณมิตรจะช่วยเป็นเกราะป้องกันไม่ให้เราเดินผิดทาง ทั้งในการใช้ชีวิตและการบริหารการเงิน เพราะคำแนะนำที่ดีจากมิตรจะช่วยประหยัดเวลา ลดความเสี่ยง และเพิ่มโอกาสในการทำสิ่งที่ถูกต้อง 4. สมชีวิตา การเลี้ยงชีวิตพอเหมาะ หัวใจของการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข และปราศจากความทุกข์ทางการเงิน แก่นแท้คือ การรู้จักประมาณตนในการใช้จ่าย ให้เหมาะสมกับกำลังทรัพย์ที่หามาได้ ไม่ให้ฟุ่มเฟือยจนเกินตัว และไม่ให้ตระหนี่จนเกินไปจนชีวิตลำบาก เรียกว่ากินพอดีใช้พอสมควร การปฏิบัติ ใช้จ่ายตามงบประมาณ เมื่อได้ทำบัญชีและวางแผนงบประมาณแล้ว ก็ให้ยึดมั่นในการใช้จ่ายตามนั้น ไม่หลงไปกับกระแสบริโภคนิยม หรือการซื้อของตามอารมณ์ ไม่สร้างหนี้สินที่ไม่จำเป็น หลีกเลี่ยงการกู้ยืมเพื่อซื้อสิ่งของที่ไม่ใช่ปัจจัยพื้นฐาน หรือสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ การมีหนี้น้อยที่สุดหรือไม่เป็นหนี้เลย คือความสุขที่แท้จริง ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ชื่นชมกับสิ่งที่มีอยู่ ไม่ต้องแข่งขันกับใคร ไม่ต้องสร้างภาพลักษณ์ที่เกินความเป็นจริง การใช้ชีวิตแบบพอเพียงนำมาซึ่งความสงบและลดความเครียดได้อย่างมาก จัดลำดับความสำคัญ แยกให้ออกระหว่างสิ่งจำเป็นกับสิ่งที่อยากได้ และให้ความสำคัญกับสิ่งจำเป็นก่อนเสมอ ความสำคัญ แม้จะขยันหาเงินและรู้จักเก็บเงิน แต่หากใช้จ่ายเกินตัว หรือไม่รู้จักประมาณตน ก็ย่อมนำไปสู่ปัญหาทางการเงินได้ในที่สุด สมชีวิตาจึงเป็นหลักในการบริหารจัดการรายจ่าย ให้สมดุลกับรายรับทำให้มีเงินเหลือเก็บ และมีชีวิตที่เป็นอิสระจากภาระหนี้สิน สรุป ทิฏฐธัมมิกัตถประโยชน์ 4 จึงเป็นธรรมะที่ครบวงจรในการจัดการชีวิต ให้มีความสุขและมั่นคงในปัจจุบัน เริ่มจากการขยันหา เมื่อหามาได้ก็รู้จักรักษา ในระหว่างนั้นก็คบหาคนดี เพื่อเป็นแนวทางและที่ปรึกษา และที่สำคัญที่สุดคือ รู้จักใช้จ่ายให้พอดีกับฐานะ หากใครยึดถือในหลักธรรมเหล่านี้ ย่อมสามารถสร้างฐานะพ้นจากความทุกข์ทางการเงิน และมีชีวิตที่สมบูรณ์ในทางโลกได้อย่างแน่นอนครับ